เฮงมากสุนารีราชสีมา งวดนี้ไม่วืดรับทรัพย์หลักล้าน เป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่ที่ดวงดีมีโชคมีชัยกับการลุ้นรางวัลผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลแทบทุกงวดค่ะสำหรับนักร้องชื่อดังสุนารีราชสีมา ที่มักจะออกมาบอกใบ้เลขเด็ดที่ตัวเองชื่นชอบ ให้แฟนๆได้ติดตาม พร้อมกับเลขลอตเตอรี่ที่หาซื้อไว้ งวดนี้ แปดร้อยสามสิบ ใบ ล่าสุดเจ้าตัวถึงกับตกอกตกใจไม่เบาค่ะ เมื่อตื่นเช้ามาพบว่าตัวเองถูกรางวัลลอตเตอรี่ มีเงินเข้าบัญชีหลักล้าน โดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล พร้อมเขียนแคปชั่นบอกข่าวดีเอาไว้ว่า ตื่นเช้ามาตกใจหมดเลย มีเงินเข้าบัญชีหลักล้านกว่าบาท พอดูข้อความศูนย์ถูกรางวัลที่สอง เป็นการตัดสินใจซื้อเพิ่มที่ปังมาก นาทีสุดท้ายกดแลก รวมแล้ว แปดร้อยสามสิบ ใบ ไม่อยากเชื่อเลยว่ารางวัลที่สองมาทั้งหมด เจ็ด ใบเต็มๆ หงทองโอนไวมากๆ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ปังหนักมากของจริงค่ะ แบบนี้ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่นักใบ้หวยแล้วค่ะ